KrusoOnLearn สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ คุณครูจะมาทำการเฉลย O-NET วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ ปีการศึกษา 2564 ข้อที่ 17 นะคะสำหรับข้อสอบข้อนี้นะคะ สอบในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ ข้อสอบนะคะมีอยู่ว่ากำหนดให้นักเรียนได้รับเงินไปโรงเรียนจากผู้ปกครองวันละ 100 บาทสำหรับเลือกซื้ออาหารและเครื่องดื่มเท่านั้นนะคะ โดยคำนึงถึงหลักโภชนาการสารอาหารครบ 5 หมู่ ได้รับพลังงานที่เพียงพอและก็อิ่มท้อง โดยนะคะ มีข้อจำกัดว่าอาหารชิ้นใดชิ้นหนึ่งจะไม่มีสารอาหารที่ครบถ้วนในชิ้นเดียว ดังนั้นนักเรียนจำเป็นต้องพิจารณาเลือกซื้ออาหารหลายชิ้นประกอบกัน โดยให้ซื้อได้ทีละ 1 ชิ้นเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะให้ได้รับสารอาหารที่เพียงพอและครบถ้วน คำถามเขาถามว่านะคะ จากสถานการณ์ที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ย ผังงานแบบใดทำให้นักเรียนเลือกซื้ออาหารที่ได้รับสารอาหารครบ 5 หมู่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ ก็จะมีผังงานมาให้เลือกนะคะ 4 ผังงาน แล้วก็จะมีช้อยมาให้เลือก 4 ช้อยค่ะ ตัวผังงานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปทำข้อสอบนะคะ เรามาพิจารณาผังงานก่อนนะคะ ว่าครบถ้วนตามวิธีการเขียนผังงานหรือไม่นะคะ มาพิจารณาที่ผังงานที่ 1 นะคะ ก็จะมีเริ่มต้นมีจบการทำงานนะคะ ซึ่งสัญลักษณ์ที่ใช้นะคะก็จะมีวงรี มีสี่เหลี่ยม มีสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วก็สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ซึ่งองค์ประกอบในข้อ1เนี่ยถูกต้องนะคะ ข้อที่2ก็เหมือนกันค่ะ มีองค์ประกอบมีเริ่มต้น มีจบการทำงานนะคะ มีทิศทางการไหลของข้อมูลนะคะ ก็ถูกต้องนะคะ ผังงานที่3นะคะ ก็เหมือนกันค่ะ 4ก็เหมือนกันนะคะ สรุปผังงานทั้ง4ข้อเนี่ยถูกต้องหมดเลยนะคะ เราก็ไม่ได้ตัดข้อไหนทิ้งนะคะ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์ข้อสอบเนี่ย เดี๋ยวเรามารู้จักกับสัญลักษณ์พื้นฐานสำหรับการเขียนผังงานหรือว่าโฟลว์ชาร์ตกันก่อนนะคะสำหรับสัญลักษณ์พื้นฐานนะคะ ก็จะมีรูปวงรีนะคะ หมายถึงการเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดโปรแกรมค่ะ นักเรียนดูนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นแค่รูปเท่านั้นนะคะ ไม่เกี่ยวกับสีนะคะ สีเนี่ยจะเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ อันนี้ใส่สีสันลงไปเพื่อความสวยงามเฉยๆนะคะ ไม่ได้กำหนดว่าสีส้มต้องเป็นจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดนะ อย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ลูกศรแสดงทิศทางนะคะ ก็คือเป็นทิศทางการไหลของข้อมูลนั่นเองว่าจะไหลไปทางซ้ายทางขวาหรือว่าไหลลงไหลขึ้นนะคะ ต่อไปสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้ค่ะ เป็นการปฏิบัติงานนั่นเองนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ต่อไปนะคะ เป็น รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนค่ะ เป็นลักษณะของการตัดสินใจนะคะค่ะเมื่อรู้สัญลักษณ์พื้นฐานแล้วนะคะ เราจะไปเริ่มวิเคราะห์ผังงานข้อที่ 1 กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะวิเคราะห์โจทย์ก่อน ข้อกำหนดของเขานะคะก็คือ1เนี่ยมีเงินแค่100 บาทนะ ต้องซื้อภายใน100 บาทนะคะ ซื้อเกินไม่ได้นะคะ ข้อที่2นะคะ ต้องซื้อ2ชิ้นขึ้นไป เพราะอะไรถึงต้องบอกว่าซื้อ2ชิ้นขึ้นไป เพราะว่าโจทย์เนี่ยกำหนดไว้ว่าอาหารชิ้นใดชิ้นหนึ่งจะไม่มีสารอาหารที่ครบถ้วนในชิ้นเดียว จากตรงนี้นะคะ เราก็เลยวิเคราะห์ได้ว่าจะต้องซื้ออย่างน้อย2ชิ้นขึ้นไปนะคะ ซื้อชิ้นเดียวเนี่ยยังไงก็ไม่ครบ5หมู่ค่ะ ข้อที่3ก็คือเขาบอกว่าซื้อได้ทีละ1ชิ้นเท่านั้นแล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่4นะคะ ต้องซื้อให้ได้สารอาหารครบถ้วน5หมู่ นั่นก็คือเราจะต้องซื้ออาหารตั้งแต่2ชิ้นขึ้นไปนั่นเองค่ะ ถึงจะครบนะคะ ต่อไปนะคะลองมาพิจารณาผังงานที่1นะคะ เริ่มต้นโปรแกรมนะคะ ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์วงกลมเป็นจุดเชื่อมต่อของผังงานนะคะ เขาก็จะมาพิจารณานะคะว่ารวบรวมข้อมูลราคาและคุณค่าสารอาหารของอาหารชิ้นที่สนใจ มาดูว่าราคาเท่าไหร่ แล้วก็สารอาหารมีอะไรบ้างนะคะ จากนั้นก็จะมาตัดสินใจนะคะว่า มีเงินพอไหมนะคะที่จะซื้ออาหารที่เราสนใจชิ้นนั้นนะคะ ถ้าเงินไม่พอก็จะต้องขึ้นมาตรงนี้นะคะ มาพิจารณาใหม่ เลือกอาหารที่สนใจใหม่ นะคะ ว่างบพอไหมนะคะ พิจารณาอยู่อย่างเงี้ยจนกว่าจะมีเงินพอซื้อนะคะ เขาถึงจะออกจากตรงนี้นะคะ ถ้างบประมาณเพียงพอใช่นะคะ เขาก็จะลงมาข้างล่างนะคะ แล้วก็มาตัดสินใจอีกว่ามาพิจารณาอีกว่าได้รับสารอาหารครบถ้วนหรือไม่นะคะ ถ้ามันไม่ครบถ้วน เขาก็จะต้องย้อนกลับไปนะคะ ย้อนกลับไป พิจารณาอาหารที่สนใจใหม่ พิจารณาราคาใหม่ แล้วก็ถ้า พอนะคะ ก็จะลงมาได้รับสารอาหารครบถ้วนหรือไม่ พิจารณาจนได้รับสารอาหารครบถ้วนหรือไม่ ซึ่งจากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่า ไม่มีสารอาหารครบถ้วนในการเลือกซื้ออาหารชิ้นใดชิ้นหนึ่ง ถ้ามันครบถ้วนนะคะ มันก็จะออกจากลูปแต่ตอนนี้นะคะ จากโจทย์เขาบอกว่าไม่มีสารอาหาร ชิ้นใดมันครบถ้วนในชิ้นเดียว เวลาเราเลือกซื้อเนี่ยเราซื้อได้ทีละชิ้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ ได้รับสารอาหารครบถ้วนหรือไม่มันก็จะตอบว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ก็จะวนซ้ำอย่างเงี้ยวนอย่างเงี้ยออกจากลูปไม่ได้นะคะ เป็นลักษณะของการวนซ้ำแบบไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ก็ไม่ออกไปไหนก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ข้อช้อยข้อเลือกข้อนี้ไม่ถูกต้องนะคะ มันออกไม่ได้ค่ะ มันวนอยู่อย่างนี้นะคะ ผังงานข้อที่2นะคะ เริ่มต้นโปรแกรมนะคะ แล้วก็มารวบรวมข้อมูลราคาและคุณค่าสารอาหารของอาหารชิ้นที่สนใจนะคะ เมื่อพิจารณาได้อาหารที่ถูกใจแล้วนะคะ ก็มาพิจารณาได้รับสารอาหารครบถ้วนหรือไม่นะคะ มาตัดสินใจและได้รับสารอาหารครบถ้วนหรือไม่ ถ้าไม่ใช่นะคะ ก็จะต้องกลับมาเลือกอาหารก่อน แล้วก็มาพิจารณาก่อนว่าได้รับสารอาหารครบถ้วนหรือไม่นะคะ แล้วก็มาพิจารณาอีก ข้อสอบข้อนี้ก็เหมือนกับข้อผังงานข้อที่1นะคะ คือ ได้รับสารอาหารครบถ้วนหรือไม่ ก็คือจากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่ามันซื้อได้ทีละชิ้นเท่านั้นเนาะ แล้วก็ไม่มีสารอาหาร ชิ้นใดนะคะ ที่จะครบถ้วนใน1ชิ้น เพราะฉะนั้นในเมื่อมันเลือกซื้อได้ทีละชิ้น แล้วก็มาพิจารณาว่าได้รับสารอาหารครบถ้วนหรือไม่ ข้อนี้ก็พิจารณายังไงมันก็ไม่ออกจากลูปค่ะ มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ใช่ไม่ใช่ มาพิจารณาเมื่อไรก็จะตอบไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นลักษณะของการทำงานแบบวนซ้ำแบบไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนผังงานข้อที่1เลยนะคะ ผังงานตัวเลือกข้อที่2นี่ก็ไม่ถูกต้องเช่นเดียวกันค่ะ ผังงานข้อที่3นะคะ เราก็พิจารณาเริ่มต้นนะคะ เสร็จแล้วก็มารวบรวมข้อมูลราคาและคุณค่าสารอาหารของอาหารชิ้นที่สนใจ เมื่อได้ชิ้นที่สนใจแล้วก็ เข้ามาพิจารณานะคะ ตัดสินใจละว่างบประมาณเหลือเพียงพอสำหรับซื้ออาหารที่สนใจหรือไม่ ถ้างบประมาณไม่เพียงพอนะคะ ก็จะไหลขึ้นไป ไปเลือกซื้ออาหารที่สนใจใหม่นะคะ แล้วก็มาพิจารณาใหม่ว่างบประมาณเหลือเพียงพอสำหรับซื้ออาหารที่สนใจหรือไม่ ถ้าใช่นะคะ คืองบประมาณพอ ก็คือจะซื้ออาหารชิ้นนั้นละ เสร็จแล้วต้องมาพิจารณาว่าได้รับสารอาหารครบถ้วนหรือไม่นะคะ ถ้าไม่ครบถ้วน ก็กลับไปใหม่ค่ะ กลับไปใหม่ กลับไปพิจารณารวบรวมข้อมูลราคาอาหารและก็สารอาหารของอาหารที่สนใจก่อน เมื่อได้แล้วก็จะมาพิจารณางบประมาณ ถ้างบประมาณเพียงพอก็จะมาซื้ออาหารที่สนใจ แล้วก็จะมาพิจารณาก่อนว่า ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนหรือไม่ ถ้าไม่ใช่ก็จะย้อนกลับไปอย่างนี้ค่ะ แต่ถ้าใช่ ถ้าใช่ก็จะจบการทำงาน แต่ข้อนี้นะคะ เมื่อพิจารณาสมมติว่าซื้ออาหารชิ้นแรกนะคะ มันงบประมาณพอ แล้วก็มาพิจารณาสารอาหารนะคะ ว่าสารอาหารครบถ้วนหรือไม่ มันไม่มีชิ้นไหนที่ซื้อแล้วครบถ้วนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นซื้อชิ้นแรกมันยังไม่ครบถ้วน เขาก็จะตอบว่าไม่ใช่ แล้วก็จะกลับไปพิจารณาอาหารชิ้นที่2ค่ะ อาหารชิ้นที่2ก็มาพิจารณางบประมาณ แล้วก็มาซื้ออาหาร แล้วก็พิจารณาว่ามันครบถ้วนหรือยังที่เราซื้อไปชิ้นที่2เนี่ย ถ้าไม่ครบถ้วนมันก็จะมาย้อนกลับมาพิจารณาอีก เงินพอไหม ถ้าเงินพอก็ซื้อนะคะ ซื้อเสร็จแล้วมาพิจารณาว่าไอ้ที่ซื้อมา3ชิ้น 4ชิ้นหรือ2ชิ้นเนี่ย ได้รับสารอาหารครบถ้วนใช่หรือไม่ เขาจะพิจารณาจนกว่า เราจะได้รับสารอาหารครบถ้วน ถ้าครบถ้วนแล้วถึงจะออกจากโปรแกรม เพราะฉะนั้นผังงานข้อที่3เนี่ยจะมีการพิจารณาทั้งงบประมาณ แล้วก็พิจารณาทั้งสารอาหาร ข้อนี้ เป็นผังงานที่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผังงานข้อที่4ก่อนนะคะ มาพิจารณาเริ่มต้นนะคะ แล้วก็รวบรวมข้อมูลราคาและคุณค่าสารอาหาร ชิ้นที่สนใจนะคะ เสร็จแล้วก็มาซื้ออาหารที่สนใจ พอซื้อเสร็จแล้วเนี่ยค่อยมาพิจารณางบประมาณว่าเหลือเพียงพอหรือไม่ เป็นไปได้ไหมคะที่เราจะซื้ออาหารก่อนที่จะพิจารณาว่าเรามีเงินพอไหม ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ เราต้องพิจารณาเงินก่อนสิคะว่ามีเงินเหลือไหมถึงจะไปซื้ออาหารที่เราสนใจชิ้นนั้น เพราะฉะนั้นข้อที่4เนี่ยไม่ถูกค่ะ ต้องพิจารณาก่อนถึงจะซื้ออาหารนะคะ แต่อันนี้เป็นการซื้ออาหารก่อน แล้วค่อยมาพิจารณาว่ามีเงินพอไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ถูกต้องค่ะ สรุปว่าข้อที่ 17 เนี่ยเราก็จะเฉลยเป็นผังงานข้อที่ 3 นะคะ ถูกต้องค่ะ จะเห็นว่าข้อสอบจริงๆแล้วนะคะ ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะคะ เพียงแต่ว่าข้อสอบบางข้อเนี่ยยาวๆนะคะ นักเรียนอาจจะท้อใจก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำข้อสอบ เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนให้วิเคราะห์โจทย์ดีๆนะคะ แล้วก็แยกออกมา แยกย่อยปัญหาของเขาออกมา แตกปัญหาออกมานะคะ ว่าต้องพิจารณาอันไหนก่อนหลัง มีข้อกำหนดอะไรบ้างนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะสามารถหาคำตอบของปัญหานั้นๆได้ไม่ยากนักนะคะ ก็ขอให้นักเรียนนะคะ โชคดีในการทำแบบทดสอบนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ